ความโกรธเกลียดเป็นไฟที่เผาผลาญใจตนเองและผู้อื่น แต่การดับไฟนั้นต้องเริ่มจากการเข้าใจความจริง ความโกรธเกลียดเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เมื่อเราได้รับข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับผู้อื่น หรือเมื่อเราตีความสถานการณ์ผิดพลาด เราก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่พอใจ ขุ่นเคือง หรือโกรธแค้นขึ้นมาได้ แต่ทำไมความโกรธเกลียดถึงรุนแรง จนทำให้เราลืมมองความจริงไปได้ หลักการสำคัญในพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือ อวิชชา หรือความไม่รู้ ความไม่รู้ในที่นี้หมายถึงการไม่รู้ความจริงของโลกและชีวิต การไม่รู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย การไม่รู้ว่าอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเรานั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อเราไม่รู้เราก็จะถูกอารมณ์ครอบงำได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์โกรธเกลียด ซึ่งเป็นอารมณ์ที่รุนแรงและมีพลังทำลายล้างสูง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความโกรธคือไฟที่เผาผลาญทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อเราโกรธใจของเราจะร้อนรุ่ม กระวนกระวาย และขาดสติ เราจะไม่สามารถมองเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน เราจะมองเห็นแต่ด้านลบของผู้อื่น และมองข้ามด้านดีของเขาไป เราจะตีความการกระทำของผู้อื่นในแง่ร้าย และคิดว่าเขามีเจตนาร้ายต่อเรา ทั้งๆที่ความจริงอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น ท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้สอนเรื่องการพิจารณาความจริงอยู่เสมอ ท่านกล่าวว่า เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในใจ อย่าเพิ่งเชื่อมัน ให้พิจารณาดูให้ดีก่อนว่ามันเป็นจริงหรือไม่ ท่านสอนให้เรามีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ และไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นครอบงำเราได้ง่ายๆ ท่านสอนให้เราใช้ปัญญาพิจารณาความจริงของสิ่งต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือทำอะไรลงไป ในยุคปัจจุบัน ข้อมูลข่าวสารแพร่หลายอย่างรวดเร็วผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้เราได้รับข้อมูลที่บิดเบือน หรือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงได้ง่ายขึ้น เมื่อเราได้รับข้อมูลเหล่านั้น เราก็อาจจะเกิดความโกรธเกลียดผู้อื่นได้ง่ายขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าข้อมูลนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่เราให้ความสำคัญ หรือเรื่องที่เรามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า การปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย คือการที่เราต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร เราต้องไม่เชื่อทุกสิ่งที่อ่าน หรือทุกสิ่งที่ได้ยิน เราต้องตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อ และเราต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธเกลียดครอบงำเราได้ง่ายๆ การที่เราโกรธเกลียดผู้อื่นจากข้อมูลที่บิดเบือน จนลืมมองความจริงไปนั้น เป็นเพราะเราขาดสติ ขาดปัญญา และถูกอารมณ์ครอบงำ ดังนั้น วิธีแก้ไขคือ การฝึกสติ เจริญปัญญา และลดละความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามีสติ เราจะรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเรามีปัญญา เราจะสามารถมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เมื่อเราลดละความยึดมั่นถือมั่น เราจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำได้ง่าย ดังนั้นโยมพึงระลึกเสมอว่า ความโกรธเกลียดเป็นไฟที่เผาผลาญใจเราและผู้อื่น การดับไฟนั้นต้องเริ่มจากการเข้าใจความจริง ฝึกสติ เจริญปัญญา และลดละความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราทำได้เช่นนี้ เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข และมีความสุขในชีวิตที่แท้จริง
สาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกาลครั้งหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ญาติโยมได้พิจารณาถึงเหตุแห่งความโกรธเกลียดที่เกิดจากข้อมูลที่บิดเบือน จนทำให้เราหลงลืมความจริงไป ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีชายหนุ่มชื่อว่าวัสกะ อายุราว 25 ปี เขาเป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ และเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน วัสกะมีเพื่อนสนิทชื่อว่าโสภณะ ทั้งสองเติบโตมาด้วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ต้องสั่นคลอน เรื่องมีอยู่ว่า มีพ่อค้าเร่คนหนึ่งชื่อว่าเทวทัตตะ เดินทางผ่านมายังหมู่บ้าน เทวทัตตะเป็นคนที่มีวาจาคมคาย แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เมื่อเห็นว่าวัสกะเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน เทวทัตตะก็เกิดความไม่พอใจ จึงคิดหาทางที่จะทำลายชื่อเสียงของวัสกะ วันหนึ่ง เทวทัตตะได้เข้าไปพูดคุยกับโสภณะอย่างลับๆ แล้วเริ่มปล่อยข่าวลือที่บิดเบือนเกี่ยวกับวัสกะ เทวทัตตะกล่าวหาว่าวัสกะแอบลักลอบค้าขายกับคนต่างเมือง ทำให้ชาวบ้านเสียผลประโยชน์ โสภณะซึ่งเป็นคนใจร้อน เมื่อได้ฟังเรื่องราวที่เทวทัตเล่า ก็เกิดความโกรธเคืองวัสกะขึ้นมาทันที โดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบความจริงให้แน่ชัด ความโกรธเคืองบังตาทำให้โสภณะลืมมิตรภาพที่เคยมีมากับวัสกะ เขาเริ่มพูดจาเสียดสี เยาะเย้ย ถากถางวัสกะต่อหน้าคนอื่นๆ ทำให้วัสกะรู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก วัสกะพยายามที่จะอธิบายความจริงให้โสภณะฟัง แต่โสภณะไม่ยอมฟัง กลับเชื่อคำพูดของเทวทัตมากกว่าความสัมพันธ์ของวัสกะและโสภณะ เริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆ ทั้งสองไม่พูดจากัน ไม่ช่วยเหลือกันเหมือนแต่ก่อน บรรยากาศในหมู่บ้านก็เริ่มตึงเครียด เพราะชาวบ้านต่างพากันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย บางคนก็เชื่อวัสกะ บางคนก็เชื่อโสภณะ ต่อมาไม่นานนัก ความจริงก็เริ่มปรากฏ เมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งบังเอิญได้ยินเทวทัตคุยกับคนแปลกหน้า โดยเทวทัตเล่าว่าตนเองเป็นคนปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับวัสกะ เพื่อต้องการทำลายชื่อเสียงของวัสกะ ชาวบ้านคนนั้นจึงนำเรื่องนี้ไปบอกโสภณะ เมื่อโสภณะได้รู้ความจริง ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่หลงเชื่อคำพูดของเทวทัตโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน โสภณะรีบไปขอโทษวัสกะที่บ้าน วัสกะให้อภัยโสภณะด้วยความเต็มใจ ทั้งสองกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิม และช่วยกันเปิดโปงความจริงให้ชาวบ้านได้รับรู้ เทวทัตถูกชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เพราะการกระทำที่เลวร้ายของตนเอง จากเรื่องราวนี้เราจะเห็นได้ว่า ความโกรธเกลียดที่เกิดจากข้อมูลที่บิดเบือนนั้น สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ดีงาม และสร้างความแตกแยกในสังคมได้ ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลาย พึงมีสติพิจารณาข้อมูลต่างๆ อย่างรอบคอบ อย่าด่วนตัดสินใจ อย่าหลงเชื่อข่าวลือที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ เพราะความจริงเท่านั้นจะนำมาซึ่งความเข้าใจและความสงบสุข
ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะมาพูดถึงเรื่องที่พวกเราทุกคนอาจจะเคยเจอ นั่นก็คือทำไมเราถึงโกรธเกลียดผู้อื่นจากข้อมูลที่บิดเบือน จนลืมมองความจริงไป ในทางพระพุทธศาสนา จิตของเราเปรียบเสมือนลิงที่ซุกซน กระโดดโลดเต้นไปตามอารมณ์และความคิดต่างๆ เมื่อเราได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นความจริง จิตของเราก็จะปรุงแต่งเรื่องราวไปตามความเชื่อและความคิดของเราเอง ยกตัวอย่างเช่น หากเราได้ยินคนพูดถึงเพื่อนของเราในทางที่ไม่ดี โดยที่เรายังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง จิตของเราก็จะเริ่มคิดไปต่างๆ นานา เริ่มตัดสินเพื่อนของเราไปแล้ว ทั้งๆที่ความจริงอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราได้ยินมาก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะอวิชชา คือความไม่รู้ ความหลงผิด ทำให้เรามองไม่เห็นความจริงตามที่มันเป็น กระบวนการทำงานของจิตเมื่อได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดนั้น เริ่มต้นจากการรับรู้ข้อมูลผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อข้อมูลนั้นกระทบกับใจของเราก็จะเกิดเวทนา คือความรู้สึกชอบ ไม่ชอบ หรือเฉยเฉย ถ้าข้อมูลนั้นเป็นไปในทางที่ไม่ชอบ จิตก็จะเกิดโทสะ คือความโกรธ ความขุ่นเคือง จากนั้นโทสะก็จะนำไปสู่โมหะ คือความหลง ความไม่เข้าใจ ทำให้เรามองข้ามเหตุผลและข้อเท็จจริง และเชื่อในข้อมูลที่ผิดๆนั้นอย่างสนิทใจ เรื่องเล่าต่างๆที่เราได้ยินมา หากขาดการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่เติมไฟแห่งความโกรธให้ลุกโชนขึ้นได้ โทษของการโกรธเกลียดผู้อื่นจากข้อมูลที่บิดเบือนนั้นร้ายแรงนักโยม มันทำให้เราขาดเมตตา คือความรักใคร่ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ทำให้เรามองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่น และมองข้ามข้อดีของเขาไป นอกจากนี้มันยังทำให้เราสร้างกรรมไม่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ อาจจะถึงขั้นทำร้ายผู้อื่น ด้วยคำพูดหรือการกระทำ ทำให้เกิดความบาดหมางและความแตกแยกในสังคม แล้วเราจะทำอย่างไรให้จิตของเราดีขึ้น เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้อย่างสงบสุข สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติและปัญญา สติคือการระลึกรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เมื่อเราได้รับข้อมูลใดๆก็ตาม ให้เรามีสติรู้ว่าจิตของเรากำลังคิดอะไรอยู่ กำลังปรุงแต่งไปในทิศทางไหน และปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในความจริง ให้เราพิจารณาข้อมูลนั้นด้วยเหตุผล และตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะเชื่อ วิธีแก้ปัญหาที่เกิดกับจิตของเราก็คือ การฝึกเจริญสติอยู่เสมอ การฝึกสติจะช่วยให้เรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอ และไม่ปล่อยให้จิตของเราปรุงแต่งไปตามอารมณ์ นอกจากนี้เราควรฝึกเมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตาจิตให้แก่ผู้อื่น การแผ่เมตตาจะช่วยให้เราลดความโกรธและความเกลียดในใจ และมองเห็นผู้อื่นด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุข ความเจริญ อย่าได้ประมาทกับข้อมูลที่ได้รับมา ขอให้ทุกคนมีสติปัญญา รู้เท่าทันจิตของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาธรรม แล้วความสงบสุขจะบังเกิดขึ้นในใจของโยมทุกคน อาตมาขอเจริญพร สาธุ สาธุ